พามาดูตัวเงินตัวทองเท่าจระเข้ ตัวเล็กกับตัวใหญ่ โอ้โห ใหญ่เท่าจระเข้เลย ตัวเล็กกำลังลอยอยู่ท่านผู้ชม กำลังลอยไปเลย สีทอง ตัวนี้มันนอนอยู่ในน้ำเลย เอเป้อยู่เลย ใหญ่มากๆ เลย อยู่สวนลุมพินีท่านผู้ชมนี่ สวนลุมพินีนี่ มีน้ำปั่นด้วยนี่ เห็นบ่ เขาปั่นน้ำพุ ปลามันก็บ่ย้านในปลานะ เบิ่งแน่นะ ปลาก็ลอยอยู่ จะสังเกตเห็นว่ามีปลา แถมนกพิราบก็ยังไม่กลัวอีกนี่ มาอยู่ใกล้ๆ คนอีกต่างหากนี่ ตัวนี้ยิ่งใหญ่เท่าจระเข้เลยเนี่ย นอนแช่น้ำคงจะเย็นมากเลยเนาะ คงจะเย็นจริงๆ เลย ปลานิลเยอะมากเลยท่านผู้ชม ปลานิล ปลานิล โอ้โห โอ้ สองตัวนะ อยู่ในรูในถ้ำนะ เห็นปะ เห็นแต่หัวมัน อ๋อ โธ่ สายพันธุ์มังกรโคโมโดเนี่ย โคตรใหญ่จริงๆ เลย โอ้ย สุดยอดมากๆ ทำไมใหญ่จริงๆ เนาะ โอ้ ปลาก็จังสิแหบตีนมันเลยนะ โอ้ โพดว่าใหญ่ โอ้ย เกือบเท่าจระเข้เนาะ โอ้โห น่าจะหนักหลายโลอยู่นะเนี่ย น้ำหนักน่าจะได้หลายโลอยู่เนี่ยนะ 30 โล 40 โลอยู่เลยเนาะ อ๋อ อยู่ในถ้ำก็มี อยู่ข้างนอกก็มี เยอะมากๆ หลายอีหลี อยู่สวนลุมพินี อยู่ประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ